นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้พบครูโจ้นะครับในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะครับสำหรับชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้นะครับ มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกันนะครับ คือให้เด็กๆสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพต่อไปนี้นะครับ รูปภาพที่ครูกำหนดมาให้เด็กๆ มีทั้งหมด 3 รูปด้วยกันนะครับ รูปที่ 1 คือบ้านเดี่ยว ราคา 3,980,000 บาท รูปที่ 2 ทาวน์เฮาส์นะครับ ราคา 1,250,000 บาท และรูปที่ 3 ห้องชุด 1 ห้อง ราคา 890,000 บาทนะครับ ให้เด็กๆนะครับนำข้อมูลจากรูปภาพ 3 รูปนี้นะครับ ไปสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบมาส่งคุณครูนะครับ คุณครูมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างโจทย์ปัญหาครั้งนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ สมชายนะครับ สมชายเก็บเงินไว้ซื้อห้องชุดราคา 890,000 บาทนะครับ แต่สมชายเปลี่ยนใจนะครับ อยากซื้อทาวน์เฮาส์ราคา 1,250,000 บาทนะครับ สมชายต้องเก็บเงินอีกกี่บาทจึงจะซื้อทาวน์เฮาส์ได้นะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ สมชายมีเงินแล้ว 890,000 นะครับ แต่เขาเปลี่ยนใจตอนแรกจะซื้อห้องชุดแต่เปลี่ยนใจจะซื้อทาวน์เฮาส์ทาวน์เฮาส์ราคานะครับ1,250,000 บาท เพราะฉะนั้นสมชายต้องเก็บเงินเพิ่มอีกกี่บาทจึงจะซื้อทาวน์เฮาส์ได้ในโจทย์ข้อนี้แก้โจทย์ปัญหาโดยนะครับ แก้โจทย์ปัญหาโดยนะครับนำ1,250,000 ลบ 890,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้สมชายต้องเก็บเงินเพิ่มอีก 360,000 บาทจึงจะซื้อทาวน์เฮาส์ได้นะครับ ในการสร้างโจทย์ปัญหานะครับ เด็กๆต้องคำนึงนะครับถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ให้สอดคล้องกับจำนวนที่กำหนดให้ด้วยนะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มีกิจกรรมให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สงสัยไม่เข้าใจไลน์มาสอบถามคุณครูได้นะครับ ข้อมูลที่เด็กๆจะเอาไปสร้างโจทย์ปัญหานะครับ คือรูปภาพ 3 รูปนี้นะครับสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ